ว้ายยุงเยอะ โอ้ยสภาพ โอ้ย ว่าจะหยุดอยู่บ้านวันนี้ ว่าจะหยุดอยู่บ้าน แต่ลูกค้าอยากกินแกงหน่อไม้ก็ต้องมาตัดหน่อไม้นะคะ แล้วฝนก็เพิ่งตกยุงก็เยอะมากเลย ไหนอะตะกี้เราเห็นหน่อไม้ ไปไหนแล้วอะ <laughs> โอ้ยยุงลายอะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน อย่าเพิ่งต่อ นี่จ้ะ โอ้ย ยุงก็กัด หน่อไม้ก็จะเอา <laughs> ไข้เลือดออกอีกหนึ่งรอบ ไม่หนึ่งอะสองรอบไปแล้ว <laughs> โอ้ โอเค จะได้ไหม ดูนะคายยุงเอ้ยคายหน่อไม้ก็คาย <laughs> คายยุงก็คาย ยุงกัด นี่ ดูสิโอ้ยุง เยอะมาก ไม่ได้เอายากันยุงมาฉีด โอ้ย หัวเหอยุ่งหมด ได้แล้วจ้ะ ก็จะได้ โอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย ไม่ได้มาตัดหลายวัน มันสูงบ้างละ ยุงอ่ะ ใครก็ขายยุงก็ยุง เดี๋ยวนะ มาต่อกัน รุ่นยาวๆเราก็จะเอานะ เพราะว่าเราจะเอาไปทำหน่อไม้ดอง ตัดได้ไหมตรงนี้ มันต้องใช้สองมือ กล้องเรามันก็โยกเยก โอ้ยเดี๋ยวก่อน มันอยู่ตรงไหนอ่ะ นี่ไป ได้แล้วจ้า ล้างมือก่อน ดีมีน้ำ ยุงอ่ะ โอ้ยหัวยุ่งหมดละ นี่ค่ะ ต้องเอาอันนี้ออกก่อน ยุงโคตร ร้อนมาก ร้อนมาก ดูหัว โดนกิ่งไผ่